ครับและจะขาดไปไม่ได้นะครับแฟนคลับมารอตั้งแต่ตีสามแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับซุปตาจากบ้านกกอกลุงพลครับ ขอขอทางเดินให้ลุงพลเดินหน่อยครับขอทางเดินให้ลุงพลเดินหน่อย การเดินแบบครั้งแรกนะครับ อ่ะลุงพลรู้รู้งานครับรู้คิวเวทีนะครับอย่าดึงลุงพลลงไปนะครับ ให้ลุงพลได้เดินบ้างครับ แฟนคลับขอให้ลุงพลได้เดินหน่อยนะครับให้ทุกคนได้เห็นทั่วๆนะครับลุงพลขอเดินรันเวย์เดินตรงได้เลยครับครูชาไทยเชิญเลยครับ ว้าว แฟนคลับเปิดทางหน่อยครับเปิดทางหน่อยครับขอนะครับขอขอเปิดทางก่อนนะครับขอทำงานก่อนครับขอทำงานก่อนเปิดช่องทางหน่อยครับอย่าเบียดนะครับอย่าเบียด ไม่งั้นเดินไม่ได้ครับลุงพลอุตส่าห์ซ้อมมานะครับต้องหลบหน่อยนะครับหลบหน่อย เปิดช่องหน่อยนะครับเปิดช่อง ไม่งั้นเดินไม่ได้เลยนะครับวันนี้ตะวันนาแตกจริงๆครับวันตะวันนา เอ่อผู้ชมนะครับผู้ชมขอความกรุณานะครับให้ลุงพลได้เดินหน่อยนะครับ ผู้ชมขอความกรุณาหน่อยครับขอความกรุณาหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับกั้นไม่อยู่จริงๆนะครับ คนรักลุงพลกันเยอะนะครับ ขอความกรุณานะครับขอความกรุณานะครับ โอเคนะครับ เอาละครับและนี่คือแฟชั่นโชว์การกุศลเซเลบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจัดมาในปีนี้นะครับขอเสียงปรบมือหน่อย มีคนบอกว่าให้ลุงพลถอดแว่นโชว์หน้าหล่อๆหน่อยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะให้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ โอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ อ่ะยืนถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปสี่ท่านก่อนขอเป็นเซตสี่ก่อนนะครับ เซตสี่ก่อนนะครับ สื่อมวลชนนะครับเซตสี่ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเซตหกนะครับ นิวครับคุณนิวไปที่ที่พี่อุ๊บครับ ต่อไปนะครับเป็นเซตหกนะครับมาเลยครับซีนครับคุณซีนเล้งครับครับ พี่ปับครับ เจมครับเจแหววลงมาข้างหน้าเจแหววแทรกตรงครูชาไทย อ่าตรงตรงไอซ์นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขอ เดี๋ยวเราจะขอปิดท้ายนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดทางนะครับให้กับเซเลบอีกท่านหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วแต่เราคงเดินลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วเพราะกระแสมหาชนเราเยอะเหลือเกินนะครับขอเชิญนะครับคุณแม่สีตางบัวทอง อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วนะครับทุกคนมาในชุดแฟชั่นเก๋ไก๋ชุดพี่เตี้ยมอชอเรานะครับ ครับขอยืนเลยนะครับนิดนึงนะครับนิดนึงตัวนี้จะให้ทุกคนบันทึกภาพนะครับโอ้โหตะวันนาแตกจริงๆนะครับ ตะวันนาแตกจริงๆวันนี้เราจัดงานสนานนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับนำรายได้ที่ได้ไปช่วยเหลือสัตว์หมาและแมวนะครับและรำลึกถึงพี่เตี้ยมอชอนะครับภาพสื่อของพี่เตี้ยจะออกไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลยนะครับ เอาละครับในช่วงนี้นะครับขอสัมภาษณ์สั้นๆนะครับสั้นๆนิดเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขวันนี้เราจัดงานให้กับหมาและแมวนะครับอยากให้พี่อุ๊บเป็นคนเปิดพูดเรื่องพี่เตี้ยมอชอนิดนึงครับ
ครับก่อนอื่นนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับชาว เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี พี่เตี้ยมาทอ เอฟ ซี พี่โอ๊ค เอฟ ซี น้องไอ ยอดมากขอบคุณมากเลยครับพูดไม่ออกไม่มั่นใจอ่ะดรสุรินทร์นี่ดรสุรินทร์เมธานี ลูกชายคุณสมบัติเมธานี
ครับก็เดี๋ยวขอคุณแม่สีตางก่อนในฐานะที่คุณแม่ใจบุญมาช่วยเหลืองานตลอดเลยคุณแม่อยากให้พูดถึงเรื่องพี่เตี้ยมอชอนิดนึง
ก็เป็น สุนัขที่เป็นขวัญใจ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะถึงถ้าเขาเป็นหมาจรแต่เขาเป็นขวัญใจของของคนแถวนั้นเราก็ ก็ต้องขอบคุณที่ ที่เราเป็นสมาชิกของ คนรัก หมานะเพราะว่าแม่ก็มีลูกเป็นหมาเพิ่งกลับจากโคราชเมื่อเช้าค่ะยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ย ไม่ได้ที่จะ เพิ่งกลับจากโคราช
ขอบพระคุณนะครับเชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้ยินเสียงป้าแตนป้าแตนตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นจ้ะ
เสียงก็เพราะแล้วสวยด้วยป้าแตนพูดถึงเรื่องพี่เตี้ยหน่อยครับ
ก็ ก็เป็นคนเป็นคนรักหมาเหมือนกันนะที่บ้านก็มีหมา ก็ ชีวิตหนึ่งก็เหมือน ชีวิตหนึ่งอ่ะ เขาเขาก็มีชีวิต พูดไม่ออก
ทุกคนตื่นเต้นพูดไม่ออกต้องให้ลุงพลพูดแทนแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับอ่าผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยใจกันจริงๆ อ่าสำหรับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับทางคุณอุ๊บวิริยะก็จะมอบ ทุกอย่างช่วยพี่เตี้ยมชแล้วก็หมาแมวต่างๆนะครับที่ทุกคนรักเอ็นดูเหมือนกับครอบครัวเรา นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะครับขอบพระคุณครับ
ขอปิดท้ายด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเซเลบไอซ์สารวัตรคุณไอซ์นิดนึงนะครับนิดนึงไม่ปิดด้วยคนนี้ไม่ได้ฮะหนุ่มเกาหลีของเรานะครับขอกล่าวอะไรเกี่ยวกับงานวันนี้นิดนึงครับ
ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นผ่านทีวีบ่อยๆ แต่ว่าสี่เดือนที่ไม่ได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้มาร่วมทำบุญกันก็ขอบคุณทุกท่านมีงานอื่นๆยังไงก็ติดตามกันต่อไปด้วย และอย่าลืมดูอมรินทร์ทีวีกันต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับต่อไปจะเป็นการถ่ายรูปชิดชิดหันหันหลังนะครับอ๋อพี่อุ๊บเขาจะขอขอเห็นทุกคนด้วยเลยเข้าเฟรมพี่อุ๊บด้วยเลยนะครับ อ่ะทุกคนหันหันหน้าก็หากล้องนู้นนะครับกล้องด้านหลังเวทีนะครับ พี่อุ๊บเขาจะขอขอคนดูทุกคนบันทึกภาพประวัติศาสตร์ที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะยิ้มได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนเราจะมีรอบพิเศษนะครับ อาชียิ้มยิ้มยังค้างอยู่ค้างอยู่แฟนคลับสวยงามมากเลยนะครับทุกคนจะได้ปรากฏเดี๋ยวเราไปซูมเอานะครับซูมสามสี่ร้อยเลยครับเราจะเจอพวกเราในนั้นนะครับ นะครับแล้ววันนี้นะครับเราไปดูช่องอมรินทร์ทีวีนะครับข่าวออกตลอดนะครับ คือตอนนี้มองไม่เห็นแล้วว่าป้าแตนอยู่ไหนเห็นแต่เป็นนางแบบสวยๆคนหนึ่ง ตะวันนาแตกจริงๆวันนี้นะครับ ในรอบสิบปีนะครับ โอ้ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับช่วงนี้ต่อนะครับพี่อุ๊บเราจะสัมภาษณ์อะไรไหมครับหรือว่าไม่ไหวแล้วครับ พี่อุ๊บพี่อุ๊บขายข้อ ตามวัยฮะตามวัย โอเคนะครับ อ่ะ นักข่าวแบบช่องไหนขอเฉพาะนักข่าวนะครับ สัมภาษณ์นะครับ backup นะครับช่วงนี้เราจะ เราจะขออนุญาตให้สัมภาษณ์นะครับ เอ่อช่วย เอ่อช่วยหลบหน่อยนะครับช่วยหลบหน่อยนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงทำข่าวนะครับ ขอใช้เสียงหน่อยครับของงดเงียบนิดนึงนะครับตอนนี้เราเราชื่นชมด้วยความเงียบนะครับ ขอ ช่วงนี้ขออนุญาตนะครับเป็นช่วงสัมภาษณ์นะครับเราจะชื่นชมนะครับเอ่อความน่ารักของทุกท่านด้วยความเงียบนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล ไม่ไม่
คนจะเบียดมันมีเด็กอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเด็กหายใจไม่ออก ลูกลูกใจเย็น ยกให้พี่ก่อนได้ไหม ยกเลิกคนยกไม่ขึ้น น้องไอ้ สารเด็กอ่ะ
ร้อยแปดภาพแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปไหนอ่ะ เอาสูงสูงมือขึ้นไปดิ ไม่ได้แล้วของ ใครจะไปกินไม่มา